ที่มันช่วยง่ายก็เห็นละหมาดได้ง่ายนะครับบริจาคสองพันบาทสองพัน
ตืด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 สวัสดีค่ะพวกเธอสวัสดีค่ะพวกเธอ
บริจาคไม่ใช่การซื้อขายนะครับพี่น้องเอานำเงินให้เรามาศาสนาครับ
วันหยุดแบบนี้นะคะ เราเช็คอินที่ อู่สกุลซอออโต้เซอร์วิสนะคะหอพักนาทองเฮาส์เมืองนนทบุรีเมืองนนทบุรีนะคะ
แล้วพี่น้องก็ได้รับภายในนี้ไปนะครับเนี่ยมองเลย มีคนป้ายมาหา หมดเลยนะครับทีนี้ก็บริจาคสองพันบาทครับมีสองผืนด้วยแบบว่า
มาส่องอ้ายตัวป่วนชั้นล่างนะจ๊ะ
คอมพิวเตอร์คู่ใช่ไหม
นุ้งไข่ดาวนะจ๊ะนุ้งไข่ดาว
จะมีภาพสีสวยสวย เออ
อีกสองเดือนก็จะพานุ้งไปทำหมันกันแล้วนะคะ อีกสองเดือนก็จะพานุ้งไปทำหมันกันแล้วนะจ๊ะพวกเธอ ได้เวลาแล้วนะจ๊ะห้าเดือนบวกบวกบวกนะจ๊ะห้าเดือนบวกบวกบวก น้องเป็นเพศผู้นะจ๊ะ มาช่วงแรกนี่ตัวผอมกับพวกพี่ๆมากเลย แต่ตอนนี้นั้น เจ้าไข่ดาวน่าจะตัวใหญ่กับพวกพี่ๆไปแล้วหนึ่ง ส่วนตัวนี้นุ้งเต้าหู้นะจ๊ะ แมวเพศเมียนะจ๊ะ แมวเพศเมียนะจ๊ะพวกเธอ ตอนนี้ความตัวใหญ่ไข่ดาวได้แซงนุ้งเต้าหู้ไปแล้วละจ้ะพวกเธอพวกเธอ อ้ายเต้าหู้เป็นแมวที่ชอบรับทานทาโร่เป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะ อ้ายเต้าหู้ ไข่ดาวก็ชอบรับทานทาโร่เช่นกันละจ้ะพวกเธอ คอนโดแมวนะจ๊ะ คอนโดแมวกรุบกริบเบาๆสิวๆกันไป ส่วนข้างบนนี้นะจ๊ะ อ้ายปลาสลิดนะจ๊ะ อ้ายปลาสลิด
ก็คือไม่เอาจะบอกว่า
ปลาสลิด แมวบ้าพลังนะจ๊ะ แมวบ้าพลังนะจ๊ะ ให้ดูอุ้งเท้าของนางไปก่อนละกันนะจ๊ะพวกเธอ เพราะว่านางอยู่ในที่สูงนะจ๊ะ นางอยู่ในที่สูง
พี่ตั้มกลับมาที่
ธาตุไม่ถึงนะคะ ธาตุไม่ถึงนะจ๊ะพวกเธอ
ตรงนี้ก่อน สองผืนก็เป็นให้พี่น้องที่เป็น
กลางวันแมวก็จะนอนแบบนี้นะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ แอบส่งนาง แอบส่งนาง
แล้วแต่บางคนใช้ใช้ยีน
ยังไง ยังไง อ้ายตัวปวด อ้ายตัวปวน
แล้วแต่ถ้าเลี้ยงยีนนานๆเนี่ยก็
สามทหารเสือแสบสามทหารเสือแสบนะจ๊ะ
แต่ว่าถ้าต้องการจะที่ เราไปละหมาดบางที
เต้าหู้ก็เป็นตัว
พื้นเนี่ย
เมียอยู่ในกรงเพียงผู้เดียวนะจ๊ะพวกเธอ
มันก็ไม่ค่อยสะอาดละหมาดได้ มันมีฝุ่นมีอะไรเนี่ยละหมาด
ต้องเอานุ้งไข่ดาวกับน้องปลาสลิดไปทำหมันก่อนแล้วล่ะจ๊ะพวกเธอ
ได้ แต่บางทีเราอาจจะไม่ล้างออก แล้วก็ไม่อยากจะล้างใช่ไหมครับก็เอาผ้าไปปูละหมาดตรงที่มาละหมาดก็สามารถละหมาดได้เลยหนึ่งผืนนะครับและพี่น้องที่บริจาคสองพันบาทให้กับวัดเชนทั้งหมดเลยนะส่วนอันนี้อันนี้อย่างคุณพี่ตั้มเนี่ยได้
นอนตายแพรบ
นำเอามาให้เป็นของให้นะ
นอนตายแพรบ
ไม่ได้วางเงื่อนไขอันนี้คือให้ไว้ แล้วก็บอกไว้ช่วยไป บริจาคต่อ
ไปคิดต่อนะ
อะไรที่เอาเลยว่าเออให้ความดีมันต่อยอดนะครับแล้วก็ช่างหนังสือ อย่างอย่างสวยงามแล้วก็ให้เขาเนี่ยก็เขียนเลยนะ ไว้แชนแนลยิ่งถ้าหากคนที่เขาเขียนภาษาไทยได้ ก็จะบอกว่าสถานีความดีอยู่ที่หมด ได้แต่ก็ให้ของภาษา
ได้สองภาษาอังกฤษ
นะครับแล้วพี่น้องที่บริ